สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับผม พบพ้อกันย่ำมื้อแลงตอนค่ำๆกำลังสิ มืดแล้วครับฟ้ากำลังมืดแล้วพี่น้อง นะครับผมนี่ ครับ ทักทายพี่น้องหลังจากปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมพักผ่อนอยู่บ้านจักมื้อสองมื้อละ นะครับมื้ออื่นกะ ไปพ้อกันอยู่โดมสาวน้อยคือเก่านะครับเพราะว่ามื้ออื่นนะครับทางโดมเพิ่นกินเลี้ยงนะครับกินเลี้ยงกันมื้ออื่นนะครับอยู่ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ <coughs> มื้อนี้นะครับต้นมาทักทายพี่น้องนะครับอยากสิขอบคุณพี่น้องนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับอีหลาพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ต้นวิมลชัย นะครับที่ให้กำลังใจตั้งแต่เปิดวงจนว่าปิดฤดูกาลนะครับ ระยะเวลาเจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนนะครับที่ นะพี่น้องให้การต้อนรับให้การสนับสนุนโดยดีเสมอมานะครับขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขคนกันแล้วกันครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ นะครับ บรรยากาศในเมืองแรง อยู่บ้านครับ นะครับ นี่ <coughs> สวัสดีแม่จินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่จิน นะครับโอ้ หัว
Welcome to บ้านน้องนำโชคค่ะ
หัวหยุ่งเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
หัวหยงหัวหยองเบิร์ดล่ะ
เออ ต้อนรับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้ามาในบ้านครับพี่น้อง <laughs> นะครับเออ หลังจากปิดวงแล้วเนาะเฮากะ มาพักผ่อนอยู่บ้าน นะครับมื้ออื่นเฮากะไป
มื้ออื่นไปกิน
กินเลี้ยงงานกินเลี้ยง
งานเลี้ยงพ่อโจแม่นุช
ของ ครับ
กะได้เลี้ยงแบบว่า เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังวะคืนกำไรบ่ให้ลูกทีม เพิ่นเอิ้นอิหยัง
ก็คือกินเลี้ยงสังสรรค์นั่นแหละให้ลูกน้องได้
เออก็คือหัวหน้าเป็นคนเลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าลูกน้อง ให้ลูกวงได้ นะครับรีแลกซ์ผ่อนคลาย
ว่าเฮ็ดงานมาเบิดปีซีเรียสมาเบิดปีละ
นะครับ อ่า
มื้ออื่นแบบหัวหน้าก็จัดให้เต็มที่จ้ะแบบมีโต๊ะจีนมีอะไรเลี้ยงเลี้ยงทุกอย่างเลี้ยงเต็มที่
ครับ ครับกินเต็มที่นะครับมีรถแห่
ค่ะ แม่นบ่แม่น
นะครับคือเก่านั่นล่ะ
มีหมอลำซิ่ง
มีบ่ ลำซิ่งบ่บ่เป็นบ่เป็นรถแห่บ่
อืมได้ยิน
อ๋อ
ครูว่าเป็นหมอลำซิ่ง
อ๋อมีมีมื้ออื่นก็สิม่วนกันอยู่ดอกประกวดอิหยังกันบุ
จ้ามีมีประกวดมิสแกรนด์ด้วยมิสแกรนด์ลำเพลิน
นะครับเออ บ่ อ๋อ
กะสิมีน่าจะมีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่จ้าก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เข้าไปเชียร์ไปสนับสนุนไปเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณพ่อโจขอบคุณแม่นุชนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อจ้าที่มอบสิ่งดีๆ มอบรางวัลน้ำใจ มอบกำลังใจมาลัยน้ำใจ
ครับ แม่น
มอบสิ่งดีๆ ให้กับพวกเฮาทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าแทนแทนแทน
แม่นครับ อ่ารูปข้างหลังคืองามแต่อันรูปนี้ได้มาล่าสุดบ่
ค่ะ อันนี้ได้มือมือว่านปิดวงจ้ะ ขอบคุณพี่ไอด้า อันนี้ก็ห้องพี่ไอด้าตั้งแต่ปีกาย
อ๋อ
อันนี้ของขวัญวันเกิดค่ะ จากพี่แบงค์ลอยค่ะ
อ๋อรูปนี้สวยมากเลยน่ามีรูป
สวยทุกลูก
รูปนี้นายนี่บักเลย
มันคนละแบบไหม อันนี้เป็นโซโล่เพลง อันนี้เป็นหมอลำอันนี้เป็นหมอลำ
เออ
งามคนละแบบ แต่ว่ายืนอยู่เนี่ย ตัวแท้หรือตัวปลอมเนี่ย
ตรงปกบ่ครับพี่น้อง
<laughs> ว่าคัก
ตรงปกบ่
ตรงยังไหนหมอยองก็เป็นนี่
สวยครับ สวยครับนะครับ ขอบคุณทุกๆคนกันแล้วกันนะครับ เบื้องทางนี้บันพี่น้องสะอ่อน เอ้านั่นโผล่ตัวนี้เอ้ยสวัสดีครับนะครับปาดนี่คือรางวัลนำใจมือนะครับ ปิดฤดูกาลปิดวงครับพี่น้องครับ ขอบคุณรางวัลมาลัยทุกพวงนะครับ ที่มอบให้นะครับพ่อต้นกับแม่จินนะครับผมนะครับก็ดีใจหลายครับบ่คิดว่าสิได้มาลัยพวงใหญ่จังซี่ดอกนะครับโอ้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนี่ครับผมย่าน้องนำโชคยุโรปนะครับนี่พี่วัดนะครับพี่วัดนะครับศรีสะเกษแม่ดี้เมืองเลยพี่มนต์อังกฤษพรนรินทร์นะครับพี่สาว แอล เอ นะครับนี่พี่แว็กบุรีรัมย์พี่สาวกทมนะครับแล้วก็ออนซ่อนอีสานพี่พึ่งนะครับผมนะครับอันนี้ก็พ่อสุบินนะครับนี่น้อง เจ อาร์ ไอฮักต่างแดนพ่อนรินทร์นะครับ เอฟ ซี คนเดิมทางอันยัง
คุณเดินทางตัวน้อย
เอ เอฟ ซี คนเดินทางตัวน้อยไอ้ดวงโคราช
ไอ้ โคราช
นะครับอันนี้แม่ย่ายุโรปนะครับอ้าวขอบคุณมาเลย
ครูเอกด้วย
ครูเอกบ่
ครูเอก
อ๋อโอเคนะครับขอบคุณมาเลยทุกพวงกันแล้วกันพี่น้องก็ให้ได้กลับขึ้นไปเฮงๆด้วยๆปังๆสุขทุกคนนะครับ
ปีนี้กะ ซ้ำนี่แหละค่ะกะถือว่าหลายอยู่
นี่สองคนร่วมกันแหละ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าก็ถือว่าหลายโอเคได้ซ้ำได้
แม่นค่ะ
ถือว่า
เพิ่นเพิ่นก็ยัง
หลายหลายหลายได้ก็ดีดีเบิดนั่นแหละ
ก็ขอบคุณที่เพิ่นก็ยังฮักยังเอ็นดูอยู่นะคะ
แม่น แต่แล้วนำโชคเพิ่นอยากขึ้นเวทีเพิ่นบ่ได้ขึ้นเนาะอืม
แล้วก็ได้ขึ้นให้ใหญ่กว่านี้ร้องเพลงเก่งๆก่อน
อ่า นะครับอยากได้พวกใหญ่แบบนี้บ่ลูก
อยากได้อ่ะ
เอ่อหัดฝึกร้องเพลงเก่งๆตัวลูกอืม เอฟ ซี สิได้ฮักได้หอมเป็นเด็กดีตัว
ฮ้องเพลงเก่งๆหัดเพลงดูๆคือพี่อุ๋งอิ๋ง
นะครับ
สุดยอดเลยอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งนี่
ให้โจทย์ไปเพลงไหนก็ได้
อุ๋งอิ๋งนี่สมองไวมาก
รู้ไหมวันปิดวงที่มีโชว์ใหม่อ่ะพวกหนูบ่ฮู้ได้ว่าอีหล่าฮ้องเพลงนั้น
ความจำดีมาก อืม
ฮู้แต่ว่าพวกหนูน่ะต้องซ้อมโชว์ใหม่ของอีหล่าแต่ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะร้องเพลงนี้
ถือว่าจำได้เร็วเนาะ
แม่น
ถือว่าแต่ว่าช่วงนี้ขนลุก
ซื้อเพลงมันซื้อเพลงหยัง
ขนลุกแฮงว่ามันไข้ออกบ่
เออให้ฉันงามอะไรนะให้ฉันงามดังนางบุษบาเหรอไหม
อืม
ตอนที่แรกอีหล่าซ้อมใส่ดนตรีประมาณสามรอบ
อืมอืม
รอบแรกรอบสองว่าทันได้ปานใดรอบสามผู้หนูเต้นใส่ได้เลย
อืม
คือหัวไวมาก
อุ๋งอิ๋งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็คือซ้อมเพลง
แต่เพลงนี้มันยากดิยากดิ
ยอมรับอีหลีเก่ง
เออ
สมกับสมกับเพิ่นดังอยู่
แม่นจ้ะ
อุ๋งอิ๋งนี่สมกับเป็นซุปเปอร์สตาร์
คุณค่าที่คุณคู่ควรไง
จริงๆนะครับ
ใช่
สุดยอดมาก
แล้วก็เพิ่นขยันหมั่นเพียรขยันหัดขยันซ้อม
แมน ดีใจกับอีหลาเพราะว่าเห็นมาไล่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อู้มาไล่พลังเงียบสุดยอดครับได้เห็นข่าวเพิ่นลงว่าได้เกือบสองล้านนะ
กระต้มเกือบสองล้านแล้วพวงนั้นก็
เกือบสองล้าน พวกนั้นก็ล้านหนึ่ง
ล้านสองเด้ค่ะล้านสอง
บ่ ล้านสองอ่ะ
ค่ะแล้วก็พ่วงหมู่ต่างๆนานาอีกแม่นจ้ะ
อื่นๆอีกเป็นหลายแสนอีกเนาะ นะครับว่าเกือบสองล้านนะครับโอ้ดีใจนำอีหลานะครับ
แล้วก็อีหลาก็ได้มอบมอบเงินรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆหนึ่งแสนสองหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่น
แสนกว่าบาทเนาะ
แสนหาเลยที่มอบให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง
อ่าๆแม่นๆ
ค่ะนี่ก็คือแบบเสมอต้นเสมอปลายอีหลีจ้ะอีหลาอุ๋งอิ๋ง
อืม
คือให้บ่แม่นว่าปีละเทื่อเดะให้มาตลอดแต่ว่าจะพิเศษก็คือปิดวงเปิดวงปิดวง
อืม
ก็คือเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ให้หลายจั่งซี้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนเลยค่ะ
แม่นครับ
นี่คือความเสมอต้นเสมอปลายของอีหลาอุ๋งอิ๋งอีหลีบ่แม่นว่าได้หลายแล้วลืมอันนี้เพิ่นบ่ลืมเพิ่นให้ทุกคนจ้ะผู้อยู่เบื้องหลังทีมงานเบื้องหลัง
สุดยอด นี่ล่ะ คน คนดังไปหน้าจั่งซี้ล่ะ
มีแต่สิปังไปหน้า
อืม แม่นนะครับเอาดีใจนำอีหล่านะครับผมมีแต่คนฮักคนหอมนะครับก็ขอให้อีหล่าเฮงๆปังๆนะครับเฮาสองคนกะพ่อต้นแม่จินก็ให้เฮงๆปังๆเด้อ
เฮาก็สิเฮงๆปังๆไว้นำลูกสาวนี่ล่ะอยู่เคียงข้างลูกสาวนี่ล่ะค่ะอยู่เคียงข้างพ่อโจนี่ล่ะ
เออปังๆปังๆไป กับอีหล่า นะครับผม
บ่ไปไสดอกค่ะ
อืม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าสู้คู่สู่คนกันแล้วกันกับที่ฮักแพงพ่อต้นแม่จินบ่ถิ่มบ่ป๋าเบิ่งแยงกันมาตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี คนเก่า เอฟ ซี คนใหม่เข้ามานะครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับอืมค่อยพ้อกันนะครับฤดูกาลหน้าเนาะนะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเล่นแบบใดนั่นพี่น้องค่อยลุ้นเอากันแล้วกันว่าสิออกมาในรูปแบบใดนะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณกันแล้วกันครับ เออพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก <laughs> นะครับ มื้ออื่นก็พ้อกัน งานกินเลี้ยงได้อพี่น้องเด้อมีอะไรสดอยู่ดอกนะครับไลฟ์สดให้ดูฟรี
จ้า
นะครับ ความม่วนซื่นความซื่นความม่วนความซื่นเฮฮาปาร์ตี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรแพง เพราะว่าเป็นวงหนึ่งวงสองร่วมกันเลย นะครับ มากินเลี้ยงนำกันเลยมื้ออื่น นะครับ ผมแล้วก็วันที่สี่งานใหญ่เลยครับ งานใหญ่นะครับเฮ็ดบุญหาพ่อสงกรานต์
จ้า
นะครับ วันที่สี่เนี่ยคือ สุดยอดงานระดับ ระดับจังหวัดไปเลย <laughs> สำหรับบอสโจ
งานใหญ่นะคะ
นะครับจัดแบบใหญ่แห้งนะครับรถแห่ยี่สิบคัน
ยี่สิบคัน
นะครับ วันที่สี่เนี่ยยามแลงมี หมอลำ ศิลปินมากมายเลย
ค่ะ
นะครับที่มาร่วมโตกัน
เพิ่นก็จะตั้งเวทีให้
แมน
น่าจะเป็นเวทีของสาวน้อยนี่แหละ
ไลฟ์สดชมฟรีด้วยนะครับ วันที่สี่
ค่ะ
ไลฟ์สดนะครับชมฟรีทั่วโลก
มีศิลปินดังหลายๆท่านหลายๆคนมาขึ้นเวทีให้ชมฟรีนำจ้า
แมน นะครับ แมนครับรูปแบบการแสดงออกมาแบบนั้นพี่น้องค่อยลุ้นกันแล้วกันครับ นะครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออขอบคุณครับขอบคุณที่ฮักครอบครัวนะครับพ่อต้นแม่จินหักน้ำโชคนะคร
ขอบคุณค่ะที่รักครอับครัวตัวกลม <laughs>
บ นะครับผม กลมแล้วนะครับหน้ากลมเบิดละทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> นะครับบ๊ายบายพบกันคลิปไหมครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ